เห็ดมิวกี้ ดอกเดียวอิ่มทั้งบ้าน เห็ดบ้านนอกคอกนาค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านนอกคอกนานะคะ จะพามาเพาะเห็ดมิวกี้ค่ะ ที่ชื่อว่ามิวกี้คงเป็นเพราะว่าเขามีลักษณะสีขาวเหมือนน้ำนมนะคะ จะเป็นลักษณะเห็ดดอกใหญ่ๆอะค่ะ คิดว่าคงน่าจะเคยเห็นผ่านตากันนะคะ การเพาะก็ไม่ยากค่ะ เราก็เริ่มจากการที่เราไปหาเชื้อเห็ดเป็นก้อนลักษณะแบบนี้มาก่อน แล้วก็มาเตรียมดินเพาะกันนะคะ ซึ่งดินเพาะเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยตัวดินปลูกเนี่ยค่ะ2ส่วน ขุยมะพร้าว2ส่วน แล้วก็มูลไส้เดือน1ส่วน จริงๆสูตรตรงเนี้ยไม่เรียกว่าฟริกอะค่ะ เราสามารถปรับได้ คือลักษณะของเห็ดชนิดเนี่ยเขาชอบลักษณะวัสดุปลูกที่ร่วนนะคะ ไม่ทึบ แล้วก็มีความชื้นนิดหน่อย ไม่แฉะนะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อเราได้ส่วนผสมทั้งหมดเราก็นำมาผสมรวมกัน เตรียมเอาไว้นะคะ ภาชนะที่ปลูกเนี่ยก็หาได้ทั้งหมดเลยค่ะ กะละมังถัง กล่องโฟมอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ อันนี้พอดีเรามีกล่องโฟมนี่ค่ะ ใส่ทุเรียนมานะคะ เหลือเราก็เลยจะเอาตัวนี้มาเป็นภาชนะสำหรับที่จะเพาะนะคะ เมื่อเราทำการผสม ดินเพาะไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมเชื้อก้อนเห็ดเนี่ยค่ะ ได้มาเนี่ยมันจะไม่เหมือนพวกเห็ดนางรมเห็ด นางฟ้าอะไรนะคะ เราจะมาถึงเราจะต้องถอดแกะเขาออกแบบนี้ค่ะ เอาเขาออกจาก ถุงพลาสติกเลยค่ะ ใช้กรรไกรตัดเนี่ยเลยนะคะ ลอกถอดเสื้อเขาออกแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เวลาที่เราซื้อเชื้อเห็ดเราต้องดูนะคะ ถ้าเห็ดมีลักษณะเป็นฝ้าแบบเนี้ยขึ้นเยอะๆเนี่ย อย่างเงี้ยดีนี่แสดงว่าเชื้อเห็ดกำลังเจริญเติบโตได้ดีมากนะคะ โอเค เมื่อเราเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ จะนำ วัสดุปลูกที่เราเตรียมไว้เนี่ยค่ะ ที่เราผสมคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วเนี่ย ใส่ลงไปในภาชนะปลูก ให้มีความสูงสักประมาณ1นิ้ว โดยประมาณนะคะ ค่ะ พอใส่เรียบร้อยแล้ว ถ้าดินมันแห้งไปนะคะ เราก็อาจจะพรมน้ำในขั้นตอนนี้ด้วย แต่ว่าถ้าสมมุติว่าในขุยมะพร้าวของเราหรือว่าในดินปลูกของเราเนี่ยมันมีความชื้นอยู่แล้วก็ไม่ต้องนะคะ เอาแค่พรมพอชื้นๆนะคะ เหมือนละอองฝน ค่ะ จากนั้นเราก็นำเชื้อเห็ดของเราเนี่ยค่ะ เรียงไปในกล่องโฟม โดยเรียงเขาให้ชิดๆกันให้แน่นๆนะคะ เรียงในลักษณะนอนๆอย่างเงี้ยค่ะ ให้แน่นๆ ที่เหลือตรงนี้มันอาจจะไม่พอดีก็ไม่เป็นไร เราสามารถที่จะใส่ลงไปได้นะคะ แกะแบ่งใส่ไปเพื่อให้มันแน่น ในภาชนะปลูกของเรา ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำวัสดุปลูกของเราเนี่ยค่ะ โรยค่ะ โรยลงไปให้ทั่ว ให้ในร่องต่างๆเนี่ยค่ะ ให้คลุมให้มิดเลยนะคะ มูลไส้เดือนเนี่ยเราได้จากไส้เดือนที่เราเลี้ยงเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขายังมีความ เรียกว่ามีความชื้นอยู่เนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำบรรจุใส่ถุงเอาไว้เนาะ คือใส่ก็ไม่ได้ปิดปากเอาไว้ เนี่ยค่ะ ก็จะยังมีลูกไส้เดือนที่จะมาเจริญเติบโตได้ต่อไปในมูลไส้เดือนที่เราร่อนออกมาแล้วเนี่ยนะคะ นี่ก็ใส่ให้ทั่วนะคะ เนี่ยค่ะ เราปิดจนครบเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ อันนี้เราก็จะ พรมน้ำค่ะ นี่ค่ะ พรมพอชื้นๆนะคะ ไม่ให้เปียกนะคะ เพราะว่าถ้าเปียกแล้วเดี๋ยวจะทำให้ ก้อนเห็ดเราเน่านะคะ เนี่ยค่ะ พอเรียบร้อยแบบนี้แล้ว เราก็จะหาพลาสติกนะคะมาคลุม เพื่อไม่ให้มี น้ำฝนจากภายนอกเนี่ยค่ะ มา ใส่เขา ในนี้ก็จะเป็นความชื้นอวนอยู่ในนี้ แล้วก็สัก7วันเราก็จะมาเปิดดูการเจริญเติบโตของเขาอีกทีหนึ่ง เราจะเริ่มเก็บผลผลิตของเขาได้ ก็ประมาณ 2 อาทิตย์ หรือว่าอาจจะเป็น1เดือน ขึ้นอยู่กับการที่ว่าเขาจะเจริญเติบโตได้ดีขนาดไหน เดี๋ยวมาดูอีกทีนึงนะคะ หลังจากที่เราทำการเพาะเห็ดมิวกี้กันนะคะ เมื่อวันที่ 15 กันยานะคะ เรามาดูวันนี้วันที่ 3 ตุลานะคะ เรามาดูพัฒนาการของเห็ดมิวกี้กันว่าเป็นยังไง เห็นไหมคะ เหมือนตุ๊กตาหิมะเลยเนาะ น่ารักอ่ะ นี่นะคะ เห็ดมิวกี้อายุ 28 วันของเราค่ะ มาดูใกล้ๆเลย เห็นไหมคะ ตัวนี้นะคะจะเก็บได้แล้วนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะเขาบาน แล้วก็ดูสังเกตว่าเขามีรอยบุ๋มอยู่ตรงกลาง นี่ เดี๋ยวจะเก็บมาให้ดู ดู ใหญ่ไหม นี่นะคะ นี่ขนาดเราเลี้ยงแบบยังไงดีอ่ะ ไม่ได้ดูแลเขาเต็มที่นะคะ พอดีช่วงที่ผ่านมางานเยอะอะ แต่นี่คือลักษณะของเขาค่ะ เขาจะมีความใหญ่อวบขาวจากตุ๊กตาหิมะน่ารักน่ารักนะ ตอนนี้เป็นสาววัยรุ่นเลย นี่มาดูอีกกระถางหนึ่งตรงนี้ด้วยค่ะ นี่หลังจากกินนมเข้าไปนะคะ เห็นไหมคะ ตอนนั้นยังเป็น ตุ๊กตาหิมะตัวเล็กๆ นี่ตอนนี้กำลังเริ่มโตแล้วนี่เห็นไหม นี่ เราต้องให้ความชื้นเขานะคะ ยังสามารถปล่อยให้โตได้อีกเลย ค่ะ วันนี้จะพามาดูเห็ดมิวกี้อายุ 32 วันค่ะ เขาโตขึ้นนะคะ ก็เลยต้องทำที่ครอบสูงขึ้น เห็นไหมคะ เห็นการพัฒนาการของเขาไหมคะ ดูเจ้าดอกนี้ค่ะ ดอกนี้ เปรียบเทียบกับข้อมือ <laughs> เห็นข้อมือไหม เนี่ยค่ะ พอๆกับข้อมือเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่ เดี๋ยววันนี้เราจะเก็บไปรับประทานกันแล้วนะคะ เอาเลยนะ เด็ดแล้วนะ ดอกเดียว อิ่มทั้งบ้าน เห็ดบ้านนอกคอกนาค่ะ